สวัสดีจ้า มาเจอกันแต่เช้าวันนี้ หกโมงกว่า หกโมงสิบนาที พอดีเพิ่งกลับมาจากส่งข้าว แล้วก็หิว ยังเช้าอยู่แล้วก็ไม่ได้แวะซื้ออะไรเข้ามานะคะ แล้วก็น้ำพริกผัดนะคะ น้ำพริกผัดแม่รัฐจะทำทำติดไว้ติดตู้เย็นไว้ตลอดอร่อย เก็บไว้ได้นานมาก หิวเพราะตื่นเร็วเลยหิว มาจ้าเพื่อนๆกินข้าวกับ ไข่ต้มน้ำพริก อร่อย อืม ทั้งกรอบทั้งแข็ง ทั้งกรอบทั้งแข็ง ไม่อยากทอด น้ำพริกคลุกข้าวก็อร่อยแล้ว คลุกข้าวกับ แล้วก็กินกับไข่ต้ม กินง่ายๆนะคะเช้านี้ ดีเลย เนี่ยไข่แดงบี้บี้บี้ เวลาเรียกว่าบี้ บี้นะ บี้ไข่แดง ก็น้ำพริกลงไป อืมแค่นี้ สุดยอด อร่อยมาก ไข่นี่สามารถกินได้ทุกทุกวันนะคะเพื่อนๆ เป็นอะไรที่กินง่ายและมีประโยชน์ อร่อย อร่อยมาก ผสมน้ำพริกผัดลงไป หวานหวานเผ็ดเผ็ดมันมัน พูดถึงน้ำพริกนะ กินกับหมูแดดเดียวไก่แดดเดียว พวกหมูพวกไก่พวกปลาพวกเนี้ย จริงๆสิ่ง อาหารแบบนี้ติดตู้เย็นไว้ก็ดี เวลาหิวก็ จับออกไปอบ อร่อยมากกินข้าวหมดจานเลย ก่อนจากกันก็เหมือนเดิมนะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่รัฐด้วยนะคะ สวัสดีจ้า